ดนตรีเบื้องและจินตนาพระเพียร เริ่มต้นวันใหม่ ด้วยความรู้ใหม่ สาระน่ารู้ที่คอยช่วยเราเรียนรู้ทุกวันไม่หยุดยั้ง เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นสาระน่ารู้ประจำวัน ช่วยเราเติบโต ไม่หยุดยั้ง เรียนรู้ทุกวันด้วยใจเปิดกว้าง สาระน่ารู้ประจำวัน เรียนรู้เกี่ยวกับโรคเบาหวานและวิธีการป้องกัน เรียนรู้เกี่ยวกับพืชสมุนไพรและคุณสมบัติที่มี สาระน่ารู้ประจำวัน ช่วยเราเติบโต ไม่หยุดยั้ง เรียนรู้ทุกวันด้วยใจเปิดกว้าง สาระน่ารู้ประจำวัน เรียนรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีที่ทันสมัย เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่มีค่า สาระน่ารู้ประจำวัน ช่วยเราเติบโต ไม่หยุดยั้ง เรียนรู้ทุกวันด้วยใจเปิดกว้าง สาระน่ารู้ประจำวัน เรียนรู้ทุกวันด้วยใจเปิดกว้าง สาระน่ารู้ประจำวัน ช่วยเราเติบโตไม่หยุดยั้งสู่อนาคตที่ดีขึ้น
5 วิธีจัดตู้เย็นเป็นตู้เย็นเพื่อสุขภาพ กินของในตู้เย็นแล้ว healthy หลายคนอาจมองข้ามความสำคัญของการจัดระเบียบตู้เย็น แต่รู้หรือไม่ว่าตู้เย็นที่เป็นระเบียบเรียบร้อยเป็นปัจจัยสำคัญในการรักษาวิถีชีวิตที่มีสุขภาพดี ในชีวิตประจำวันที่เร่งรีบของเรา ตู้เย็นมักกลายเป็นแหล่งสะสมอาหารที่รก และไม่เป็นระเบียบทำให้การเลือกอาหารที่มีประโยชน์กลายเป็นเรื่องยาก ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากจนฉันต้องพูดถึงในคอร์สสอนโภชนาการออนไลน์เพื่อลดน้ำหนัก คุณต้องเตรียมพร้อมตัวเองให้ประสบความสำเร็จ ในคู่มือนี้ เราจะมาสำรวจความสำคัญของการจัดระเบียบตู้เย็นเพื่อส่งเสริมการรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพ และให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์ในการสร้างสภาพแวดล้อมที่กระตุ้นให้เกิดการเลือกอาหารที่ดีขึ้น 5 วิธีจัดตู้เย็นเป็นตู้เย็นเพื่อสุขภาพ 1. การจัดเก็บอาหารในภาชนะแก้วใส ช่วยให้มองเห็นอาหารได้ง่าย และกระตุ้นให้เลือกทานผักแทนมันฝรั่งทอด นอกจากนี้การจัดระเบียบสิ่งของในภาชนะแก้วยังเป็นเคล็ดลับการจัดแต่งบ้าน โดยเฉพาะในห้องครัวและห้องน้ำ เช่น การใส่สำลีในโหลแก้ว ซึ่งมักจะช่วยลดความรกของภาพ 2 จัดเก็บอาหารในรูปแบบที่พร้อมรับประทาน ตัวอย่างเช่นเมื่อซื้อองุ่นมาแล้วจะล้างมัน และตัดเป็นช่อเพื่อให้หยิบทานได้ง่าย พยายามใช้กฎเดียวกันนี้กับทุกสิ่งโดยไม่ทำมากจนเกินไปสำหรับอาหารว่างเพื่อสุขภาพสามารถหั่นผักหรือชีสไว้ล่วงหน้า 3 เตรียมวัตถุดิบเพื่ออาหารสุขภาพให้พร้อม การทำอาหารที่มีประโยชน์ต้องเริ่มจากการมีวัตถุดิบที่ดี ดังนั้นควรมีผักใบเขียวอ่อนเช่น ผักกาดบัตเตอร์ และผักใบเขียวเข้ม เช่น คะน้า หรือกะหล่ำปลี ติดตู้เย็นเสมอ รวมถึงผักจำพวกฟักทอง มันเทศ หรือผักตระกูลกะหล่ำต่างๆ ผลไม้สำหรับทานเล่น และผลไม้รสเปรี้ยวเพื่อเพิ่มความสดชื่น และรสชาติ นอกจากนี้ในตู้กับข้าวก็ควรมีพืชตระกูลถั่ว ถั่วเปลือกแข็ง และธัญพืชต่างๆ ครบครันเช่นกัน อย่าลืมว่าตู้เย็นไม่ใช่แหล่งอาหารทั้งหมด 4 จัดวางอาหารที่ต้องใช้ก่อนไว้ในตำแหน่งที่มองเห็นได้ง่ายเพื่อลดปริมาณเศษอาหาร ควรวางอาหารเหลือ หรืออาหารที่ต้องใช้ให้หมดโดยเร็ว ไว้ในตำแหน่งที่มองเห็นได้ชัดเจน หากเป็นผักผลไม้ ก็ไม่เป็นไรหากคุณไม่รู้ว่าจะนำไปใช้อย่างไรให้หมด นอกจากนี้ควรจัดกลุ่มส่วนผสมสำหรับอาหารเย็นไว้บนชั้นเดียวกัน เพื่อให้หยิบใช้ได้สะดวก 5 เลือกใช้อุปกรณ์จัดเก็บที่ใช้งานง่าย ไม่ยุ่งยาก ตู้เย็นที่ลึกเกินไปไม่ดีเพราะมักลืมอาหารที่อยู่ด้านในสุด หากต้องรื้ออาหาร3ชั้นออกมาพร้อมกัน การใช้อุปกรณ์จัดระเบียบกระป๋องช่วยประหยัดพื้นที่ และทำให้อาหารกระป๋องเลื่อนมาอยู่ด้านหน้าได้ง่าย นอกจากนี้อีกทั้งภาชนะแก้วใสช่วยให้วางซ้อนกันได้ทำให้มีพื้นที่เก็บของมากขึ้น และยังมองเห็นอาหารทั้งหมดได้ชัดเจน ขอขอบคุณ ข้อมูลทีมสปายเรโทมภาพ พาลิน่าทางคีเลวิช หมอสูติปรายาน้อยตอบเอง ผู้หญิงไม่เคยมีเซ็กความเสี่ยงจากโรคภายในเป็นศูนย์จริงไหมจากงานแถลงข่าวโอลิกชวนพันธมิตรยกระดับความรู้และการดูแลสุขภาพผู้หญิงเนื่องในโอกาสวันสตรีสากลที่ผ่านมาสนุกโวเหมือนมีโอกาสชวนคุณหมอด้านสูตินรีแพทย์ตอบคำถามชวนสงสัยเกี่ยวกับโรคภายในที่ผู้หญิงหลายๆคนอาจยังไม่เคยรู้มาก่อนคุณหมอจะมีคำตอบว่าอย่างไรบ้างชวนไปค้นหาข้อเท็จจริงกันคำถามอาหารบำรุงรังไข่มดลูกมีอะไรบ้างไหม1นายแพทย์โอลาริก มุสิกวงศ์กรรมการเขตสุขภาพเพื่อประชาชนและสูตินรีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์ตามข้อมูลไม่มีระบุไว้เรื่องนี้จะกลับมาที่การรับประทาน healthy diet เช่นทานอะไรที่ไม่ทำให้อ้วนหรือไม่เพิ่มน้ำหนักมากเกินไปคำถามความเข้าใจผิดเกี่ยวกับโรคภายในของผู้หญิงที่หมอพบบ่อยมีอะไรบ้างและความจริงเป็นอย่างไร 2. ศาสตราจารย์เกียรติคุณแพทย์หญิงสริพันธ์ วิไลลักษณ์ประธานราชวิทยาลัยสูตินรีแพทย์แห่งประเทศไทย และประธานคณะกรรมการมะเร็งในสตรีของสมาพันธ์สูตินรีเวชนานาชาติ ขอยกตัวอย่างความเข้าใจผิดเกี่ยวกับสุขภาพผู้หญิงในแต่ละช่วงวัย เริ่มจากความเชื่อที่ว่าเด็กผู้หญิงที่ยังไม่ถึงวัยเจริญพันธุ์จะไม่เป็นโรคที่เกี่ยวกับนรีเวชหรือเพศสัมพันธ์ หรือเนื้องอกที่เกี่ยวกับมดลูก ซึ่งไม่จริงเพราะเด็กผู้หญิงสามารถมีโรคเนื้องอกที่รังไข่ หรือเกิดการอักเสบได้ เมื่อโตขึ้น มีประจำเดือนแล้วมีอาการปวดท้อง ก็คิดว่าเป็นเรื่องปกติธรรมชาติ มีประจำเดือนก็ต้องปวด จึงไม่ได้ใส่ใจ หรือละเลย แต่ในความเป็นจริงแล้ว หากมีอาการปวดมากๆ อาจแสดงถึงอาการของโรคบางอย่างได้ เช่น ช็อกโกแลตซีสต์เยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ บางคนเชื่อว่าการมีประจำเดือนแสดงถึงเลือดลมดี ยิ่งมีสีแดงสดเยอะๆถือว่าดี ก็เป็นความเชื่อที่เบี่ยงเบน เพราะจริงๆ แล้วบ่งบอกอาการของโรคบางอย่างได้ เช่น เนื้องอก หรือมะเร็ง ความเชื่อของผู้หญิงในเรื่องการคุมกำเนิด ที่ว่าทานยาเม็ดคุมกำเนิดไปนานๆยิ่งมีลูกยาก ก็ไม่จริง หากศึกษาให้ละเอียดลงไป จะมีการคุมกำเนิดบางอย่าง เช่น การฉีด การฝัง ที่ทำให้อัตราการมีลูกช้าแต่ไม่ได้ทำให้มียาก บางคนเชื่อว่าการคุมกำเนิดแบบไม่ใช้อะไรเลย เช่น การหลั่งออกข้างนอกดีที่สุด จริง ๆ แล้วไม่ใช่ และอัตราคุมกำเนิดต่ำ หรือคนตั้งครรภ์มีความเชื่อว่าต้องกินเยอะๆ เป็น2เท่าสำหรับทั้งแม่และลูกด้วย ก็ไม่จริง เพราะควรทานสารอาหารให้ครบถ้วน ปริมาณที่เหมาะสมมากกว่าคนคนเดียวแค่จำนวนหนึ่งเท่านั้น แต่ถ้ามากเกินไปก็จะทำให้เป็นเบาหวานในภาวะตั้งครรภ์ซึ่งอันตรายต่อทั้งแม่และลูกได้ รวมถึงความเชื่อที่ว่าวัยทองไม่เป็นอะไรแล้ว ไม่ต้องตรวจ เพราะหมดช่วงวัยที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพผู้หญิงแล้ว แต่จริง ๆ ไม่ใช่ เพราะยิ่งอายุเยอะยิ่งมีโอกาสเป็นมะเร็งรังไข่สูงขึ้น และเชื่อว่าถ้าไม่มีอาการอะไรผิดปกติเลยก็ไม่ต้องไปตรวจ เช่น ตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก แต่ข้อเท็จจริงของระยะก่อนมะเร็งปากมดลูก จะไม่มีอาการใด ๆ ทั้งสิ้น ดังนั้นถ้าไม่ตรวจคัดกรองก็จะตัดโอกาสในการตรวจเจอ และป้องกันไม่ให้เกิดมะเร็ง คำถาม ผู้หญิงที่ไม่เคยมีเพศสัมพันธ์เลย ความเสี่ยงจากโรคภายในของผู้หญิงเป็นศูนย์เลยไหม แล้วจะสามารถเกิดโรคอะไรได้บ้าง จะดูแลป้องกันตัวเองอย่างไร นายแพทย์โอลาริก มุสิกวงศ์ กรรมการเขตสุขภาพเพื่อประชาชน และสูตินรีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์ ลำดับแรกต้องแบ่งประเภทของโรคก่อน ได้แก่ โรคที่เกิดจากการมีเพศสัมพันธ์ และโรคของผู้หญิงจริง ๆ ตัวอย่างโรคที่เกิดจากการมีเพศสัมพันธ์ เช่น HPV ซิฟิลิส โรคเอส โรคหูดเป็นต้น สำหรับโรคของผู้หญิงที่แม้ไม่เคยมีเพศสัมพันธ์ก็เป็นได้ เช่น เนื้องอกที่มดลูก ช็อกโกแลตซีสต์ภาวะถุงน้ำในรังไข่หลายใบ PCOS มะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูก เพราะฉะนั้นควรจะมาตรวจส่วนวิธีป้องกัน จะมีทั้งโรคที่ป้องกันได้ และโรคที่ป้องกันไม่ได้ โรคที่ป้องกันไม่ได้ เช่น เนื้องอกในมดลูก ช็อกโกแลตซีสต์ตามข้อมูลในปัจจุบันไม่มีวิธีป้องกัน แต่ภาวะถุงน้ำที่รังไข่หลายใบ ถ้าน้ำหนักตัวเราปกติก็จะลดโอกาสการเป็นโรคนั้นได้ และขอยกตัวอย่างหลักการดูแลสุขภาพที่อาจเคยได้ยินกัน คือ Lifestyle Medicine 6 หลักประกอบด้วย กินอาหารให้ดี ออกกำลังกาย การนอน ลดความเครียด มี Social Relationship ที่เกี่ยวข้องกับคน สังคม และสุดท้ายคือเรื่องยาเสพติด ถ้าทำ6เรื่องนี้ให้ดี ก็จะเป็นแกนหลักที่ทำให้เราสุขภาพดี ขอขอบคุณ ภาพเกเรนพิเซลี่กระเป๋าฉุกเฉินสำหรับสัตว์เลี้ยงต้องเตรียมอะไรบ้างจะได้พร้อม move เมื่อเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติหรือเหตุฉุกเฉินที่จำเป็นต้องอพยพออกจากพื้นที่สิ่งสำคัญคือต้องเตรียมพร้อมเพื่อความปลอดภัยของทั้งตัวคุณและสัตว์เลี้ยงของคุณว่าแต่สำหรับสัตว์เลี้ยงหากเราต้องเตรียมกระเป๋าฉุกเฉินควรมีของจำเป็นอะไรบ้างต่อไปนี้คือรายการตรวจสอบสิ่งที่คุณสามารถทำได้ทันทีเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับภัยพิบัติโปรดอย่ารอช้าที่จะทำสิ่งเหล่านี้ให้สำเร็จเพราะอาจเป็นเรื่องยากเกินไปที่จะทำเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นกระเป๋าฉุกเฉินสำหรับสัตว์เลี้ยงต้องเตรียมอะไรบ้างเพื่อความพร้อมในสถานการณ์ฉุกเฉินควรจะเตรียมกล่องอุปกรณ์ฉุกเฉินสำหรับสัตว์เลี้ยงโดยบรรจุสิ่งของจำเป็นที่สามารถหยิบใช้ได้ทันทีรายการสิ่งของที่แนะนำมีดังนี้กระดาษทิชชู่ม้วนใหญ่น้ำยาทำความสะอาดสำหรับสัตว์เลี้ยงทุ่งขยะทุ่งเก็บมูลสัตว์ทรายแมวปริมาณน้อยกระบะทรายแมวชุดปฐมพยาบาลสำหรับสัตว์เลี้ยงสายจูงถุงมือกันบาดผ้าห่มผ้าขนหนู2ผืนชามอาหาร2ใบที่เปิดกระป๋องและช้อนแม้ว่าสิ่งของเหล่านี้หลายอย่างจะเป็นของใช้ประจำวันที่คุณมีอยู่แล้วแต่การจัดเตรียมไว้ในจุดเดียวจะช่วยประหยัดเวลาเมื่อต้องอพยพอย่างเร่งด่วนนอกจากนี้ควรเตรียมสิ่งของเหล่านี้ไว้หยิบติดตัวในนาทีสุดท้ายอาหารกระป๋องหรืออาหารแห้งน้ำดื่ม1แกลลอนขนมหรือของโปรดของสัตว์เลี้ยงการเตรียมตัวอื่นๆ1ติดป้ายชื่อสัตว์เลี้ยงไว้ที่ปลอกคอใส่ชื่อที่อยู่และหมายเลขโทรศัพท์ของคุณเนื่องจากโทรศัพท์มือถือและโทรศัพท์บ้านอาจใช้งานไม่ได้ชั่วคราวควรพิจารณาเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ของญาติหรือเพื่อนที่อาศัยอยู่นอกพื้นที่ของคุณ2ควรทำไมโครชิปให้กับสัตว์เลี้ยงของคุณด้วยอย่าลืมลงทะเบียนชิปในชื่อของคุณและให้หมายเลขโทรศัพท์เพิ่มเติม3สำรองข้อมูลไมโครชิปของสัตว์เลี้ยงรวมถึงข้อมูลติดต่อของบริษัทผู้ผลิตไมโครชิปไว้เผื่อในกรณีที่สัตว์เลี้ยงพลัดหลง4เก็บรูปถ่ายปัจจุบันของสัตว์เลี้ยงไว้ในกรณีที่พวกมันพลัดหลงจากคุณ5เตรียมกรงหรือกระเป๋าสำหรับเคลื่อนย้ายสัตว์เลี้ยงให้เหมาะสมกับขนาดตัวโดยเลือกขนาดที่สัตว์เลี้ยงสามารถยืนและหมุนตัวได้อย่างสะดวกและต้องเคลื่อนย้ายได้ง่ายที่สำคัญคือติดป้ายชื่อสัตว์เลี้ยงและเบอร์โทรศัพท์ของคุณไว้บนกรงหรือกระเป๋าแต่ละใบ6เตรียมยาสัตว์เลี้ยงของคุณให้พร้อมอย่างน้อย2สัปดาห์7ตรวจสอบให้แน่ใจว่าบันทึกการฉีดวัคซีนของสัตว์เลี้ยงของคุณเป็นปัจจุบันและคุณมีสำเนาไว้8ตรวจสอบปลอกคอของสัตว์เลี้ยงของคุณเป็นระยะเพื่อให้แน่ใจว่าพอดีและป้ายชื่อติดแน่นหากปลอกคอสามารถหลุดออกจากหัวของสัตว์เลี้ยงได้เมื่อคุณดึงอาจทำให้พวกมันหายไปได้หากพวกมันตื่นตระหนกและดึงตัวหนีจากคุณ9วางแผนสถานที่อพยพล่วงหน้าอาทิบ้านญาติมิตรหรือโรงแรมที่อนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงเข้าพักและกำหนดเส้นทางอพยพสำรองหลายเส้นทางเพื่อรับมือกับสถานการณ์ที่เส้นทางหลักอาจไม่สามารถใช้งานได้10ควรจัดทำรายชื่อและพิมพ์หมายเลขโทรศัพท์ของสถานพักพิงสัตว์โรงพยาบาลสัตว์และโรงแรมที่ต้อนรับสัตว์เลี้ยงเป็นระยะระยะเพื่อให้พร้อมใช้งานเสมอ11เข้าร่วมชั้นเรียนปฐมพยาบาลสำหรับสัตว์หากมีการเปิดสอนในชุมชนของคุณและจัดเตรียมชุดปฐมพยาบาลสำหรับสัตว์เลี้ยงรวบรวมข้อมูลทั้งหมดที่กล่าวมาข้างต้นสำเนาข้อมูลไมโครชิปของสัตว์เลี้ยงรูปถ่ายปัจจุบันของสัตว์เลี้ยงบันทึกการฉีดวัคซีนของสัตว์เลี้ยงและข้อมูลติดต่อรายชื่อหมายเลขโทรศัพท์ของสถานพักพิงสัตว์โรงพยาบาลสัตว์และโรงแรมไว้ในที่ที่เข้าถึงได้ง่ายในบ้านหรือโรงรถของคุณเพื่อให้คุณสามารถรวบรวมสิ่งของเหล่านี้ได้อย่างรวดเร็วในเวลาที่ต้องออกไปอย่างเร่งด่วนขอขอบคุณ ข้อมูลเบสเฟรนช์ภาพไทม์บาบิวดิริซานรู้จักแผนรับมือส่วนบุคคลตัวช่วยเตรียมพร้อมเมื่อเจอสถานการณ์ฉุกเฉินแม้เหตุการณ์แผ่นดินไหวภัยพิบัติทางธรรมชาติที่ไม่อาจคาดเดาได้จะผ่านไปแล้วเมื่อความสั่นสะเทือนรุนแรงสงบลงสิ่งที่ตามมาคือความเสียหายและความโกลาหลการเตรียมพร้อมหลังเหตุการณ์แผ่นดินไหวจึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งเพจกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขได้เผยข้อมูลเกี่ยวกับแผนรับมือส่วนบุคคลซึ่งถือเป็นสิ่งจำเป็นโดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้แผนรับมือส่วนบุคคลเตรียมพร้อมไว้ให้อุ่นใจในยามฉุกเฉินในขณะนี้เหตุการณ์แผ่นดินไหวได้ผ่านไปแล้วแต่ยังมี after shock อยู่เป็นระยะทำให้ยังคงมีหลายคนที่รู้สึกกังวลวิตกกังวลหรือถูกกระตุ้นได้ง่ายจากเหตุการณ์เล็กน้อยกรมสุขภาพจิตขอแนะนำวิธีลดความกังวลด้วยการเตรียมแผนรับมือสถานการณ์ฉุกเฉินส่วนบุคคลเพื่อความปลอดภัยและความมั่นใจยิ่งขึ้นเตรียมแผนรับมือส่วนบุคคล 1 จัดของฉุกเฉินน้ำดื่มอาหารแห้งไฟฉายแบตสำรองวิทยุชุดปฐมพยาบาลรวมถึงเอกสารสำคัญเช่นบัตรประชาชนทะเบียนบ้าน2วางแผนทางหนีหาเส้นทางปลอดภัยจากบ้านหรือที่ทำงานนัดจุดเจอกับครอบครัว3ซ้อมเป็นระยะลองวิ่งตามทางหนีที่วางไว้4ฝึกใช้อุปกรณ์ฉุกเฉิน5จำเบอร์ฉุกเฉินให้แม่นยำดูแลกายและใจให้แข็งแรงเสมอหายใจลึกๆช้าๆให้ผ่อนคลายปรึกษาผู้เชี่ยวชาญถ้ายังกังวลการเตรียมตัวอย่างรอบคอบจะช่วยให้เรามั่นใจและรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินได้อย่างมีประสิทธิภาพกรมสุขภาพจิตพร้อมอยู่เคียงข้างคุณในทุกสถานการณ์ขอขอบคุณข้อมูลกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขภาพมานสเตราโปรดักชั่น